โอ้โห ก็มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวโบรอสร่าง UR บวกนะฮะที่เรารักที่เรารอคอยนะครับดูว่าจะมาย้อมลิงย้อมแมวขนาดไหนนะครับนี่ ตรงนี้เลยขึ้นรูปหน่อย นี่มีน้องเอราวานี่แปลมาแล้วเจ้าแห่งจักรวาลต่อสู้เพื่อรู้สึกถึงการมีชีวิตที่แท้จริงหรือว่า อย่างแท้จริง คืนสภาพคอมโบระเบิดโอ้โหแม่งคืนสภาพคอมโบระเบิดอะไรวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะคืนสภาพคอมโบระเบิดอะไรนะครับตอนนี้ก็มี skill หลุดออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันนะครับแต่ก่อนเริ่มกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับผมเพื่อนๆนะฮะสำหรับวันนี้นะตัวละครนะครับที่เราก็ มานะครับเข้าเกมไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าโบรอสร่าง UR บวกนะในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับหรือว่าจีน test นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันว่าทำอะไรได้บ้างก่อนจะไปดู skill นะครับเดี๋ยวเราพามาดูท่ายืนกันก่อนนะฮะนี่ครับผมโบรอสร่าง UR บวกแบบท่ายืนทั้งหมดทุก action นะครับผมโอ้โห มาได้เปิดด้วยหลังค่อมนะครับเอาจริงหลังค่อมเนี่ยมันก็น่าจะอิงมาจากทางอนิเมะนะฮะหรือว่าแอนิเมชันนะครับเป็นโบรอสเจอกับไซตามะเนี่ยมันจะมีตอนที่แบบมันกำลังจะพุ่งตัว อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตามนี้มึงก็ทำแบบเหมือนคนแก่เลย <laughs> เหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยนะฮะ เออเหมือนแบบว่าไม่ค่อยมีแรงอ่ะแบบโดนตุ้ยท้องมาอะไรอย่างเงี้ยฮะโดนต่อยท้องมานะครับซึ่งมันก็โอเคจะเป็นตอนที่กำลังจะพุ่งเข้าไปนี่แหละนะครับพุ่งเข้าไปจะต่อยตัวของไซตามะนะครับแต่ก็ อ่าทำมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่านอกจากท่ายืนที่เป็นการโน้มตัวเล็กน้อยนะครับมันก็มีอีกท่าหนึ่งนะครับตอนที่มันต่อสู้นะเบ่งพลังซูเปอร์ไซยันนะครับหรือว่าซูเปอร์ไซย่าเยอะอย่างนี้เลยคือมึงคุกเข่านะอ้อนวอนขอให้เธออย่าจากไปนะฮะโอ้โหนี่แม่งคุกเข่าเลย แล้วก็เบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าเป็นออร่าแบบไม่เคยมีในก่อนในเกมนี้ออร่านี้เป็นออร่าสีม่วงนะครับล้อมตัวเลยเขาเรียกว่าออร่าระดับ ultimate นะมันก็สมกับชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่อว่าอ่า เนี่ยเจ้าแห่งจักรวาลต่อสู้คืนชีพคืนสภาพคอมโบระเบิดเออเนี่ย ระเบิดก่อนนะฮะพอนั่งเสร็จระเบิดเสร็จปุ๊บยืนผมนี่ยืนขึ้นเลยกูนี่ยืนขึ้นเลยนะยืนขึ้นมาเลยนะพอยืนเสร็จปุ๊บก็โอเคมีโล่ นีโร่แดงนะครับแล้วก็เบ่งพลังอีกนะยืนขึ้นเลยผมนี่ยืนขึ้นเลยยืนเสร็จแล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยนะฮะตามคอนเซปต์ นะครับซึ่งแอนิเมชันของมันเนี่ยเวลาต่อยนะฮะ skill มันก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะพาไปดู skill ก่อน พาไปดู skill ก่อนนะก่อนที่ไอ้ไม่ใช่นี่อ่านี่ไปดูเขาเรียกว่าไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะก่อนที่จะไปเริ่มดู skill กันนะครับนี่มันจะเป็นอย่างงี้ ขึ้นมานะครับมาตรงนี้แล้วก็พุ่งไปปั้งเตะต่อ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 เตะเตะงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดขึ้นมางัดสามงัดนะฮะ เนี่ยครับคุกขึ้นมาพุ่งขึ้นมา นี่ปั๊บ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 เตะงัดงัดเอองัดสามงัดนะครับอ่าโอเคคล้ายๆกับหน้ากากหวาน S R หน้ากากหวาน เอส อาร์ นะเพราะว่าหน้ากากหวาน เอส อาร์ เนี่ย ตอนที่มัน เข้าเซิร์ฟเวอร์มาแรกๆเนี่ยนะมันก็จะมีการพุ่งเข้าไปต่อยใช่ไหมต่อยหนึ่งหมัดต่อยสองหมัดต่อยสามหมัดต่อยสี่หมัดต่อยห้าหมัดแต่ว่าโบรอสเนี่ยพุ่งเข้าไปงัดนะเอาเข่ากระแทกกระแทกกระแทกนะกระแทกนะครับขึ้นมานะ ก็จะมีแอนิเมชันพุ่งเข้ามานะครับปึ้งปึ้งปึ้งนะประมาณนี้ปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะ skill ประมาณนี้ สำหรับโบรอสนะครับซึ่งมันก็เขาเรียกว่ามันก็ล้อไปกับตอนนี้นะฮะตอนที่ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเข่ากระแทกไซตามะนะครับนี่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 เอาให้ดู เป็นเข่ากระแทกไซตามะนะขึ้นไปบนดวงจันทร์อ่านี่นี่นี่มันจะเป็นประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวขึ้นขึ้นรูปก่อนขึ้นรูปก่อนขอเปิดรูปก่อนอ่ามันจะเป็นประมาณนี้นี่เป็นประมาณนี้ปึ๊บ นี่นี่เป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ยจำได้ไหมจำได้ไหม เป็นฉากนี้เลยคือมึงเข่าขึ้น นะฮะแต่ว่ามันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีแอนิเมชันตอนที่แบบไปกระแทกดวงจันทร์ นะครับแอนิเมชันมันมีถึงแค่แบบเออมีจังหวะที่ภาพตัดไปพุ่งเข้าไปพอพุ่งเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเข่าเข่าเสร็จปุ๊บมีระเบิดออร่าแล้วก็จบนะฮะทำ damage แต่จริงๆเนี่ยในแอนิเมชันเนี่ยมันพุ่งถึงดวงจันทร์ถ้ามึงลงทุนอีกสักหน่อยนะ นะถ้ามึงลงทุนอีกสักหน่อยนะทำ cutscene ดวงจันทร์นะทะลุดวงจันทร์นี่คนแทบกรี๊ดเลยนะ แบบมึงมึงงัดงัดตัวขึ้นไปแล้วก็แทกดวงจันทร์น่ะเอออะไรอย่างเงี้ยจบที่ดวงจันทร์ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยระเบิดมึงไม่ต้องแบบเหมือนไซตามะก็ได้ ไม่ต้องแบบนอนค้างก็ได้คือพุ่งเสร็จปุ๊บดวงจันทร์ระเบิดตัดตัดระเบิดเสร็จปุ๊บ cutscene ออกเลยกลับเข้ามาสู่เกม อย่างนั้นก็อาจจะเฟี้ยวฟ้าวกว่านี้นะน้องชายทำไม่สุดนะ นะชูเอชานะมึงยังทำไม่สุดนะครับ นะเหมือน OnePunchman ซีซั่นสามอะมึงก็ทำให้สุดหน่อย <laughs> มึงทำไม่สุดเหมือน OnePunchman ซีซั่นสามแบบนี้โถ่ มันจะเท่มันต้องเท่สุดอ่าโอเคนะครับฝอยมันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูตัวของ skill กันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเจ้าโบรอนนะพอมา skill เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ meta สักเล็กน้อยว่าตัวอะไรจะตก meta นะครับ โบรอนครับข้อมูล skill ระเบิดพลังโบรอนร่าง UR บวกครับโจมตีทั่วไปทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีครับหลังจากปล่อย ulti skill ทั่วไปสามารถลดระยะเวลาไร้พ่ายโอ้ ก็มึงตีธรรมดาเนี่ยก็ทำให้กาโร่ชิบหายแล้วนะครับคือสถานะไร้พ่ายเนี่ยมันคือกาโร่นะถ้าตีไม่ติดครีตีไม่เข้าเลือดมึงก็ยังเป็นอมตะอยู่อย่างนั้นนะครับมันเหมือนกาโร่เนี่ยแหละนะคือมึงเอามาฆ่ากาโร่แหละดูจาก skill ปกติแล้วต่อยธรรมดาก็มันก็ลดไร้พ่ายแล้ว ulti ใช้พลังงานสองจุดครับเมื่อโจมตีจะลดระยะเวลาไร้พ่ายเมื่อไม่ครีลงหนึ่งรอบ <laughs> มึงบังคับฆ่ากาโร่ชัดๆคือกาโร่เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ต้านคีเยอะแต่ว่า อีกฝั่งหนึ่งตีตีไม่ติดคริเอ้ยชีวิตกูยังมีเว้ยมึงตีกูไม่ติดครินะแต่ว่ารอบนี้ กูไม่ต้องตีติดคริกูก็ลดไล่พ่ายมึงได้โอ้โหจบเลยอย่างนี้กาโร่จบเลยนะฮะเอามาเข่ากาโร่ชัดๆแม่งเอามาซ้อมกาโร่ชัดๆนะครับดอกนี้คือตัวละครเนี้ยเวลามันตีใช่ไหมมันจะตีแบบเข่าตัวละหนึ่งทีเหมือนในแอนิเมชันใช่ไหมแต่ว่าถ้าตัวตัวละครมันเหลือแค่หนึ่งตัวนะสมมุติมันเหลือแค่กาโร่ตัวเดียวในทีมนะมันเข่าซ้ำกาโร่เลยเข่าเข่าเข่าแทงสามทีใส่กาโร่เลยนะแบบเบิ่มๆเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำ damage ทั้งหมด เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ นะครับชำนาญ damage โดยตรง เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สนชำนาญหลบหลีก นะฮะแล้วก็ลด damage ไม่ติด cri โอ้โหข้ามหมดเลย ข้ามทั้งลด damage ไม่ติด cri ข้ามทั้งชำนาญหลบหลีกและจะเจาะทะลุไม่ย่อท้อชำนาญไม่ย่อท้อเจาะหมดนะครับไม่สนลูกใครเหมือนกาโร่เลยนะครับแต่ว่านี้เป็น damage เดี่ยวนะซึ่งจริงๆเนี่ยมัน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 เข่าสามคนนะแต่ว่าถ้าโอเคถ้าตัวละครมันตายหมดแล้วเนี่ยมันจะเข่าคนเดียวซ้ำๆสามทีนะก็โคตรจะแรงเลย ตนเองได้รับลด damage ไม่ติด cri หกสิบเปอร์เซ็นต์ passive เมื่อตัวละครใดพ่ายแพ้จะได้รับระเบิดพลังหนึ่ง stack สูงสุดสอง stack อ่าแต่ละ stack จะเพิ่มเป้าหมาย ulti หนึ่งอ่าเพิ่มเป้าหมาย ulti หนึ่ง stack อ๋อ โอเคไอ้เคียกูก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงนั่งขอร้องคุกเข่าอ่อนวอนอย่าจากไปอ่ามาตรงนี้เนี่ยคือตอนเนี้ยตอนที่เริ่มเกมมันยังหลังค่อมอยู่แต่เพื่อนตายเนี่ยเพื่อนกูตายแล้วกูโมโห แล้วมันก็ stack ออร่าเข้ามานะเพื่อเพิ่ม stack ระเบิดมันระเบิดตรงนี้มันระเบิดความโกรธ เออมันคือระเบิดความโกรธนะฮะระเบิดพลังความโกรธเหมือนตอนที่มันชาร์จพลังก่อนไปเตะไซตามะ มันโกรธแบบมึงเป็นผู้ชายที่กูอยากจะก้าวข้ามแล้วมันก็ชาร์จพลังแล้วมันก็พุ่งไปเตะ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 อ่า มีระเบิดความโกรธอ่าคือถ้าเพื่อนตายแล้วเนี่ยมันจะมี stack ระเบิดแล้วมันทำให้ออร่าสีม่วงมันออกนะโอเคอ๋อเป็นอย่างงี้อ่าโอเคซึ่งออร่า stack เนี่ยสูงสุดสอง stack นะฮะแต่แต่ละ stack จะเพิ่มประมาณ ulti หนึ่ง stack อ่าก็เตะซ้ำอีกหรืออะไรอีกอ่ะก็แรงว่าไป ต่อมา passive ปลุกตื่นนะฮะ passive ปลุกตื่น คอนะครับก็จะเป็นอ่าไม่ใช่คอเป็นปลุก passive อ่า passive UR บวกนะฮะเมื่อใกล้พ่ายแพ้จะเข้าสู่สถานะคืนชีพ ดูดซับ damage ทั้งหมดที่ได้รับในรอบถัดไปอ่าฟื้นพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ยืนนานขึ้นนะฮะมีอมตะยืนนานขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับพลังงานทดทนทานนะครับเท่ากับปริมาณปริมาณความ damage ที่ดูดซับสูงสุดสามครั้งอ่าลด damage กดดัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า damage กดดัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ทน damage เจนอสได้อ่าแล้วก็ เท่ากับปริมาณ damage ที่ดูดซับอ่ายิ่งเตะแรงยิ่งแบบทน damage ได้เยอะอ่ะก็แรงชิบหายเลยทีนี้ นะต่อมาครับ passive อดุสวอตสามดาวเพิ่มอัตราคี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาอีกโอ้เพิ่มอัตราคี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย็ดเค ปกติ cri เราตอนนี้มันตันร้อยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันโดนต้านคีเยอะเท่ากับว่าไอ้คีเนี่ยแม่งคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่งใส่แผ่นรักษาต้านคีมาแม่งก็กันไม่อยู่แล้วนะ damage เพิ่มจาก เจ็ดพัน เป็น หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน เป็น หนึ่งหมื่น ไอ้แม่ย้อยโอ้โหอย่างแรงอย่างแรงเลยนะแล้วก็ passive ห้าดาวลด damage ไม่ติด cri หกสิบเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ passive ม่วง แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ stack สูงสุดสองไปสามโอ้โห โอ้ stack ความกดนี่พี่แกเยอะจริงนะฮะ passive ปลุกตื่นครับขั้นสองฟื้นฟูจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยพลังงานทนทานจากสามไปห้าครั้งโอ้ยืนยาวๆเลยห้าครั้งนะยืนยาวเลยทีนี้ลด damage กดดันสามสิบเป็นสี่สิบแล้วก็ลด damage เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเย็ดเค อ่าโอเคก็โคตรจะโหดเลยสำหรับเจ้าโบรอนนะครับสำหรับ skill ตรงนี้นะก็มึงทำมาเพื่อฆ่ากาโร่นี่แหละที่มันยืนยาวเป็นตอไม้นะครับซึ่งต่อไปนี้จะไปดูนะช่วงท้ายว่าเราตัวอะไรตก meta นะครับอันนี้ meta สุลต่านล่าสุดนะฮะพลังแปดร้อยล้านนะครับสังเกตดูว่าเพื่อนๆตัวที่ตก meta นะเนี่ยพิกก็อตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวของเกโรเกโรเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีสถานะล็อกอยู่แล้วนะฮะแล้วมันไม่มีตัวอะไรจะลงนะครับตั้งแต่ที่ meta เกโรเกโรมาเนี่ยมันไม่มีตัวอะไรจะลงจริงๆเพราะว่ามันเป็นสายพลังใช่ไหมมันต้องใช้สายพลังสองตัวนะครับหมายความว่านี่แหละนะครับคือการทำ combo กันระหว่าง ขุนศึกนะฮะของเหล่า มนุษย์ประหลาดจากเกโรเกโรกับยานอวกาศ นอกโลกนะฮะโบรอสนะครับต้องบอกว่าเป็นสองกัปตัน ของตัวแทนเหล่าปีศาจจากนอกโลกแล้วก็เหล่าปีศาจที่มาบุกลุกลานในโลก แม่ง combo ผนวกกันเลยเพราะว่ามันต้องใช้สายพลังสองตัวหมายความว่าโอเคกาโร่มันยังไม่ตก meta อย่างน้อยเนี่ยกาโร่มันยังยืนได้อยู่นะเพราะมันเป็นตัวแบบตอไม้อ่ะอย่างน้อยมันก็ยืนสะท้อน damage ให้ได้ก่อนแหละก่อนที่มันจะโดนโบรอสเตะตายนะครับสังเกตดูนะเนี่ยสายพลังที่ทุกคนขาดอยู่นะครับกาไอตัวโบรอสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มาแทนสายพลังตำแหน่งนี้แน่นอนนะครับก็จะเป็นโบรอสอยู่แล้วนะครับที่จะ เข้ามานะครับเป็น meta ใหม่นะฮะแล้วก็มีเจนอสนะครับเป็นตัว damage เสริมเจนอสอีกนะฮะอ่าโบรอสผมเอาหน้าโบรอสใส่หน้าก่อน อ่าโบรอสไป เองเขาเรียกว่าเองได้สิทธิ์นี้เดี๋ยวนี้อ่านี่แทนพิกอสเลยนะเป็นโบรอสปึ๊บปึ๊บอ่าบังมาเลยนะซึ่งตำแหน่งนี้ก็จะเป็นโบรอสแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะว่าอ่ามันก็ขาดตัวนี้จริงๆสายพลังก็ยังขาดอยู่นะตอนแรกนะไอตอนก่อนที่ตอนที่เกโรเกโรมาไม่รู้จะใส่อะไรใส่ยุงไหมใส่ฟินิกแมนไหม ใส่ ไอ้นั่นใส่ไอ้นี่ไหมจนระดับสุลต่านเนี่ยต้องเอาพิกอตกลับมาใส่เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆมันไม่รู้จะใส่อะไรจะใส่เมลซากาดก็กากจะใส่อ่าฟินิกแมนก็โดนเมลซากาดโดนเมลซากาดอ่าเคาน์เตอร์หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยไม่รู้จะใส่อะไรนี่แหละคือคำตอบของ meta ใหม่ที่ลงตัวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสายพลังสองตัวครบกับ core ของเกโรเกโรพอดีอ่ะก็จะเป็น meta ต่อไปในเดือนหน้านะครับสำหรับเจ้าโบรอสร่าง UR นะครับส่วนกาโร่ครับยังดีใจได้นะยังอยู่ได้อีกหนึ่งเดือนยังไม่ตก meta แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าโอเคเดือนต่อไปหลังจากโบรอสแล้วเนี่ยตำแหน่งอะไรที่จะเข้ามาแทนอาจจะมาแทนกาโร่หรือว่ามาแทนกระบองเหล็กนะครับก็มารอดูกันได้ในอนาคตนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่สองตำแหน่งแล้วที่สามารถแทนได้นะครับโซนิกเป็นตัว buff speed ที่เก่งที่สุด จีนอสครับเป็นตัว damage ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เกโรเกโรเนี่ยเป็นตัว core โบรอสเป็นตัวเสริมนะครับตัวใหม่หมายความว่าสองตัวที่ตก meta ก็คือกาโร่กับตัวของกระบองเหล็กนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าตัวไหนจะตก meta นะครับสำหรับกาโร่กับกระบองเหล็กนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรหรือมีอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะสวัสดีครับ